สวัสดีครับชาว FPSThailand
กล้องอยู่นี่
โอเคผมมาก็เล่นมุกเลย โอเคครับ สวัสดีครับชาว FPSThailand นะฮะ วันนี้แฟนมีหูฟังจาก Corsair มาให้ชมกันแล้วผม อย่างที่รู้กันดีว่าว่าแบรนด์เนี้ย Corsair เนี่ยเขาทำ ดี ไอ วาย มาก่อน ดี ไอ วาย ก็คืออ่าเคสคอม อุปกรณ์ตกแต่งทั้งหลาย เครื่องทำความร้อนไม่มี <laughs> มีเครื่องไอ้ cooler อะไรพวกนี้ ตอนนี้เขาก็มาจับตลาด gaming ใช้ชื่อแบรนด์ว่า Corsair เหมือนกันนะฮะ หูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่น่าจะเป็นตัว top ๆเลยนะ ของทาง Corsair ชื่อรุ่นว่า Vengeance สองพัน แล้วกันนะ เอาไทยๆเลยนะ เป็นหูฟังแบบ Wireless เจ็ดจุดหนึ่ง จำลอง จำลองนะ เน้นคำว่าจำลองนะ ก็เป็น ยู เอส บี นะครับผม กล่องก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมีสเปคอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาเขียนไว้ว่าหูฟังย่านรับเสียงที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์นะฮะ ไมโครโฟนอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งหมื่น เฮิรตซ์ ก็เป็นสเปคกลางๆเลย gaming ส่วนมากใช้สเปคประมาณนี้กันนะฮะ โอเค อ่ามาดูเวลาเปิดกล่องมาข้างในมันจะมีสายไฟมาให้ มีมีของมาให้สามอย่าง ดังนี้ หนึ่ง เป็นสายชาร์จนะฮะ เอาไว้เสียบกับคอม แล้วก็ชาร์จหูฟังเท่านั้น จะมาลักไก่เอาหูฟังเสียบตรงเป็นเป็นใช้แบบหูฟังแบบมีสายไม่ได้นะฮะ ลองแล้วนะฮะผมไม่ได้ สอง เป็น docking หรือว่าสายสายต่อเอาไว้เอาเอามาต่อกับไอตัวรับไอสัญญาณ wireless นะผม หรือว่าจะลักไก่ใช้เป็น docking ยู เอส บี ก็ได้นะ นี่ต่อมา สาม ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนแฟลชไดรฟ์นะฮะ
ทำได้
เออเหมือน thumb drive เอ้ยมันเรียก thumb drive หรือแฟลชไดรฟ์วะเออได้หมดแหละ
ได้หมด
แต่มันเป็นตัว receiver ครับผม ตัวรับสัญญาณแล้วก็ส่งสัญญาณไปมาไปมาอ่ารับก็คือรับสัญญาณเวลาเรามีไมค์พูดอะไรเงี้ยมันก็รับอ่าส่งสัญญาณมาก็คือดูดสัญญาณจาก พี ซี ของเราออกกระจายเป็น wireless นะฮะ หายในเรื่องใหญ่นะ <laughs> โอเค C C คือตัวหูฟัง ไมค์ถอดได้ไหม ถอดไม่ได้ครับ ถอดมีหักนะครับผม มาดูหูฟังด้านซ้ายกันก่อน ไมค์ซ้ายขวาได้ไหม ซ้ายขวาก็ได้ เพราะว่ามันมันงอได้อยู่นะฮะ บนล่างได้นะครับ ปึ๊บ โลโก้ Corsair สวยงาม ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เหล็กโครเมียมนะฮะ เป็นพลาสติก
ชุบ
ชุบนะฮะ ชุบให้มันดูเหมือนโครเมียม แต่ดูสวยดีนะ volume up กับ down ซึ่งมันเป็นฟรีอยู่แล้วนะฮะ หมุนไม่มีสุด เปิดเมื่อไหร่มันถึงจะ detect ว่าหมุนขึ้นหมุนลงนะฮะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มกดค้างแล้วมันจะเปิด เดี๋ยวเอาใกล้ๆแล้วกันนะ
อืมอืม
กดค้าง แล้วเห็นปะอันนี้มันจะ detect สัญญาณ ตอนนี้มัน เฮ้ย มึงอยู่ไหนวะ กูอยู่นี่ กูยังไม่ได้เสียบ <laughs> เนี่ยหาไม่หากันไม่เจอ นะ หมุนไปข้างนึง ไม่มีอะไรเลยฮะโล่ง ข้างนี้โล่งนะฮะ นี่ ear cup ของเขาก็จะเป็นดำน้ำเงิน
เป็นผ้า
เป็นผ้ากำมะหยี่ แปลกดีฮะ ear cup เป็นกำมะหยี่แต่ที่รองหัวเป็นหนัง
เป็นหนัง
กลับกัน ด้านบนก็จะเป็นแบบปรุเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดใส่ให้ดูก็จะประมาณนี้
ตรงๆหน่อยนะตรง
นะโอเคเบาน้ำหนักน้ำหนักเบานะฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงไมค์กันว่าเสียงไมค์เจ้าตัว Vengeance สองพัน ตัวนี้เป็นยังไง อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อแหมอันนี้พี่แว่นลองอัดเสียงไมค์โดยที่ยืนห่างประมาณห้าเมตรด้วยนะฮะ เป็นเสียงซุ้มเสียงของเจ้าตัว Corsair Vengeance สองพัน นะครับจะประมาณนี้เร่งพี่แว่นเร่ง volume ที่หนึ่งร้อยเลยนะฮะแล้วก็ใช้ driver ซึ่งมันเป็นไอเป็น ยู เอส บี Sound Card อยู่แล้วนะครับผมก็จะซุ้มเสียงประมาณนี้นะครับผม นี่คือหน้าตาตัวซอฟต์แวร์ของเจ้าตัว Corsair Vengeance สองพัน Wireless Gaming Headset ตัวนี้นะครับผม โอเค คือ ไม่ยุ่งยากมีหน้าเดียวครับผมมีหน้าเดียว อ่าอันนี้คือปิดอยู่ อ่าอธิบายหลักๆก่อนก็จะมี volume ของหูฟัง volume ของไมโครโฟนแล้วก็มีโปรไฟล์นะครับผมโปรไฟล์ว่าโอ้ยมี Audio Pile หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ด้วย น่าจะเป็น อี คิว ครับนี่ฮะ อ่าเป็น อี คิว ปรับแต่ง ถ้าไม่เอาก็รีเซ็ตไปนี่เป็น default ไปนะครับผมส่วนข้างบนฮะ อ่าเราสามารถเลือก source type ได้ สองจุดศูนย์ อ่าถ้า สองจุดศูนย์ now ก็ playing สองจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ถ้าไม่เปิดตรงนี้ก็จะเป็น สองจุดศูนย์ อยู่ แต่ถ้าเราจะใช้งาน Surround เราก็ต้องกดเปิดนี่ก่อนโบ๊ะนะฮะนี่ สองจุดศูนย์ ซอสมาเป็น สองจุดศูนย์ เดาว่าน่าจะเป็นพวกเพลงพวกอะไรพวกนี้นะอ่าดูว่าที่เราเปิดนะฮะถ้าเราเลือก ห้าจุดหนึ่ง ปุ๊บ นี่ มันก็เล่นเป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Surround อยู่ดีแล้วก็มี Pro Logic ด้วยนะฮะเนี่ย สองจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ยังมี Pro Logic ด้วยแต่ เจ็ดจุดหนึ่ง จะไม่มีฮะมันจะมีแค่อ่า Dolby อย่างเดียวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาคร่าวๆของ Corsair Vengeance สองพัน อ่าตัวซอฟต์แวร์นะครับ มา test wireless กัน ตอนนี้ฮะ เปิดเพลงปัจจุบันของ อี ที ซี อยู่ wireless นะ
นี่คือต้นขั้ว
จากจุดจุดนี้เสียบอ่า เสียบไอตัวตัว wireless นะครับที่เป็นแฟลชไดรฟ์เนี่ย <laughs> เสียบไปกับคอมฮะแว่นเดิน หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้า เสียงยังอยู่นะ ลึกซึ้งในหัวใจ เปิดประตูมา อ่าเริ่มสะดุดหนึ่งละเนี่ยเนี่ยหันหันกลับไปดูดิความห่างสะดุดไปหนึ่งทีละ อ่ะเดี๋ยวเดินต่อ
ผ่านกำแพง
สะดุดแล้ว หน้าบ้านแล้วนะ
มืดนะ
เริ่มมืดแต่ก็ยังพอเห็นอยู่นะ อ่ะ เฮ้ยไกลว่ะ หมาเห่าละเอ้าเฮ้ย
อ่ะ เรียบร้อย
เฮ้ย ไม่หมาเห่าหมาเห่าดับรุ่นนี้มีรีโมทรุ่นเสียงหมาเห่าให้มันดับด้วย ที่ <laughs> จริงมันไกลครับอ่าเดี๋ยวดู อ่าโน่นอ่าเดินกลับเข้าไปอ่าเดินกลับเข้าไปว่าไกลขนาดไหน พอเดินเข้ามาใน range ที่ มี มีคลื่น มันเสียงก็มาเอง auto นี่ฮะทดสอบระยะก็ถือว่าเพียงพอเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมฟังเสียงไมค์ไปแล้วดู driver ไปแล้วดูระยะในการรับเสียงไปแล้วโอเคระยะมันอาจจะไม่ไม่ไกลมากเหมือนตัวที่พี่แป้นเคย test มาก่อนนะตัวนั้นก็ราคาด้วยเนาะราคาเขาส่งแรงด้วยสัญญาณมันแรงมันเลยไกลแต่เนี่ยก็ เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาอันนี้โชว์ให้หน่อยว่าสายเนี่ยใช้ชาร์จเนี่ยมันมันใช้ทำอะไรได้ แน่นอนมันมันใช้ชาร์จนะฮะ นี่ มันพอพอเสียบปุ๊บมันหูฟังมันไม่สามารถ detect ว่าตัวนี้เป็นหูฟัง ยู เอส บี นะมันไม่ขึ้นอะไร เอมันขึ้นว่า ยู เอส บี input device ดูก่อน
ไม่มีอะไรขึ้นมา
เนี่ยไม่มีไม่มีไม่มี driver ว่าเป็น
เอเจียนสองทาง
เป็นหูฟังขึ้นมานะครับผม นี่แล้วเวลาชาร์จไหนว่าไฟมันจะกระพริบไหนเนี่ย
นานๆหน่อย
อ๋อกระพริบตรงนี้เลยฮะ ก็ว่าอยู่ทำไมมันทำไอ้ตัวนี้ใสๆด้วยนะ
แป๊บนึงนะ
ให้มันแวบๆเป็นกระสือเนี่ยเห็นไหม
เอออีกที
อ่า เราลองฟังดูแล้วณตอนที่เรา test เนี่ยเราทำทุกอย่างแล้วเสียบเสียบสายตรงมันไม่มีเสียงจริงๆนะเราลองดูแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลอง ไม่ลองสิหมดละนะ ไอ้เจ้าตัว character เสียงของตัวนี้ สัมผัสแรกที่ฟังฟังเพลงนะฮะเปิด อี ที ซี มาฟังเลย นี่แหละชีวิตต้องคุยและรักยังเข้าใจอ่ะเพลงนี้ฮะเสียงดีมากนะฮะเสียงดีมาก เสียงดีมาก แล้วความรู้สึกที่ฟังอ่ะมันค่อนข้างแบบ นี่เพิ่งแกะเลยใช่ป่ะฮะอ่าเราไม่ได้ burn นะฮะแล้วเราฟังว่าเฮ้ยเสียงมันค่อนข้างโอเคเลย มาแบบเป็นหูฟังที่เสียงกลาง ที่เสียงเสียงเพลงเนี่ย ยังกับอ่าเสียงที่พี่แว่นฟังพวกอ่า audiophile นะครับผมแต่ แต่มีตินิดนึงก็คือหูฟังมันจะหนักข้างซ้ายนิดนึงหนักข้างซ้ายก็คือเสียงข้างซ้ายมันจะมันจะดังกว่านิดนึงอะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมความรู้สึกนะความรู้สึก
อาจจะเป็นเฉพาะตัว test หรือเปล่า
อ่าอาจจะเป็นเฉพาะตัวตัว test ที่ส่งมาหรือเปล่าแต่แต่ตัวเนี้ยลอง test ดูแล้วอ่ะความรู้สึกที่เราจับได้คือซ้ายมันหนักกว่าขวาแต่เสียงที่ออกมาเนี่ยเสียงฟังเพลงนะฮะฟังเพลงตรงอ่ะไม่ต้องปรับอะไรเลยไม่ต้องปรับไอ้ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ย เสียงออกมาอย่างนี้เลยใสกิ้งฟังเพลงอย่างนี้เลยฮะ ส่วนระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองของเขานะผมก็ลองฟังดูก็ลองอ่าเข้าไปเล่นเกมฟังเพลงที่เราไม่ฟังอยู่แล้ว เจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะเจ๊งนะครับผมเอาลองไปเล่นเกมดูก็อยู่ในระดับกลางๆครับผมสามารถจำลองทิศทางอะไรได้ถูกต้องแต่ก็ยังก็จะมีอารมณ์แบบ เจ็ดจุดหนึ่ง จำลองครับมันจะ ยังไงนะลอยลอย
กล้องกล้อง
ลอยลอยก้องก้องหลอนๆนะเสียงมันจะวู้ก้องก้องนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมแต่เจ้าตัวเนี้ยถ้าเอามาใช้ก็คง นั่นแหละ ฟังเพลงเป็นหลักแล้วก็เล่นเกมพวกที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ดูหนัง เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมถือว่าเป็นหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ที่เสียงดีเลยทีเดียวนะผมใครที่สนใจเจ้าตัว Corsair Vengeance สองพัน ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านเกมเกียร์ชั้นนำทั่วประเทศแล้วนะผมวันนี้พี่แว่นและ Corsair ขอลาไปก่อนนะผมพบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มองเพียงกลางชีวิตต้องคุยและรักยังเข้าใจต้องคุยให้ลึกซึ้งในหัวใจก็จะพบคนที่คุยกันมาตั้งนานเขาคนนั้นคือฉัน